เอาเป็นว่า 1500 เนี่ย ถ้าคนชอบ feeling ครั้งแรกเนี่ย ก็อาจจะชอบเลยนะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็คงไม่ชอบเลยเหมือนกันนะ มันเป็นรองเท้าที่มี character ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ New Balance 1500 Made in UK นะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องใส่นานพอสมควรเลยนะ เป็นรองเท้าที่ใส่ครั้งแรกบอกได้เลยว่าไม่นิ่มนะครับ เป็นรองเท้าที่ถ้าคนใส่รองเท้านิ่มมาก่อนจะไม่ชอบเลยนะ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ย ข้อดีของเขาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัสดุที่เนียบที่ดีมากๆ Made in UK กับ Made in USA เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ตัวเนื้องานจริงๆเนี่ยคือดีที่สุดทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ ตัวของเขาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะแข็งนิดนึงนะ พอใส่สัก 4-5 วันผ่านไปนะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าไอตัว end cap ของเขาเนี่ยก็จะเริ่มทำงานเนาะจุดเด่นของเขาจริงๆ คือใส่เดินแล้วมันสบายใส่เดินแล้วมันไม่ได้มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงเลยทั้งวันก็คือ สมมุติว่าใส่รู้ความรู้สึกนิ่มยังไงตอนเช้าตอนเย็นมาก็นิ่มอย่างนั้นเลยนะครับวัสดุของเขาเนี่ยตัวรหัสของผมที่ได้มาเนี่ยมันเป็นหนังกลับนะเป็นหนังกลับแล้วก็แน่นอนว่าดีมากๆอยู่แล้วนะข้อสังเกตหนึ่งที่เห็นจากตัว 1500 คือหน้าเท้าเขาค่อนข้างแคบมากนะครับ แคบความหมายคือคู่นี้ปกติถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะใส่ประมาณ 4 4.5 เนาะตัวเนี้ยไปที่ 45 เลยถึงจะใส่ได้ ขนาด 45 แล้วนะ ก็ยังมีความรู้สึกหนีบด้านข้างอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็หวังว่าพอใส่ไปเรื่อยๆ มันน่าจะยืดให้อยู่นะครับก็คงเป็นเรื่องเดียวที่ผมสังเกตได้จาก 1500 เนาะเอาเป็นว่า 1500 เนี่ย ถ้าคนชอบ feeling ครั้งแรกเนี่ย ก็อาจจะชอบเลยนะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็คงไม่ชอบเลยเหมือนกันนะ มันเป็นรองเท้าที่มี character ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ว่า feeling ประมาณนี้นี่แหละคือเขาแหละนะครับ ตอนนี้หาได้ที่ไหน หาได้ที่ Outlet ครับ ราคาป้ายไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 เนาะแต่ที่ Outlet ตอนนี้คู่นี้จะอยู่ที่ราวๆ 5,000 เท่านั้นเอง ใครอยากลองลองไปหาดูนะครับ